สมเด็จพระนางเจ้าพระบรมราชินีทรงฝึกซ้อมเรือใบร่วมกับทีมวายุเป็นวันที่สองพร้อมทรงร่วมพิธีเปิดการแข่งขันเรือใบ ปอโต้ พอร์ทัล ห้าสิบสอง Super Series Sailing Week
วันที่ ยี่สิบเจ็ด สิงหาคม พุทธศักราช สองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ด เวลา สิบนาฬิกาสิบนาทีตามเวลาท้องถิ่นของราชอาณาจักรสเปน ซึ่งช้ากว่าประเทศไทย ห้า ชั่วโมง สมเด็จพระนางเจ้าพระบรมราชินี เสด็จพระราชดำเนินไปยังท่าเรือปอโตพอร์โต เกาะมายอร์กา โอกาสนี้มีพระราชปฏิสันถานกับนายโทนี่แลงรี เจ้าของทีมเรือ Gladiator จากสหราชอาณาจักร ซึ่งเป็นทีมพันธมิตรร่วมกับทีมวายุและทีมควอนตัมเลซิ่งพร้อมทอดพระเนตรเรือยอชต์โครินเทียน จากนั้นเวลา สิบเอ็ดนาฬิกาสี่สิบห้านาที ประทับเรือริบ เพื่อเสด็จพระราชดำเนินไปทรงฝึกซ้อมเรือใบรุ่น ที พี ห้าสิบสอง ร่วมกับทีมวายุเป็นวันที่สอง ในโอกาสที่จะทรงร่วมการแข่งขันเรือใบ รายการ Porto Portal ห้าสิบสอง Super Series Sailing Week ที พี ห้าสิบสอง Super Series สองพันยี่สิบสี่ การฝึกซ้อมในวันนี้เป็นการซ้อมเสมือนการแข่งขันจริง คือเรือใบทั้ง สิบสาม ลำจาก เก้า ประเทศ จะออกสตาร์ทพร้อมกัน และมุ่งหน้าไปยังทุ่นที่วางไว้ทางด้านเหนือลมและใต้ลม เพื่อกลับใบเรือก่อนเข้าเส้นชัย ซึ่งเรือทุกลำมีเป้าหมายที่จะกลับเรือให้ได้โดยเร็วที่สุด สิ่งสำคัญคือการทำให้เรือแล่นได้เร็วที่สุด ภายใต้คลื่นลมที่แตกต่างกัน ในพื้นที่ของสนามแข่งขัน ซึ่งเรือใบรุ่น ที พี ห้าสิบสอง เป็นเรือแข่งขันระดับกลางปลีทรงสมรรถนะแล่นไปด้วยความเร็วสูง นักแข่งทุกคนจะใช้ความระมัดระวังเป็นอย่างสูง ในการรักษาระยะห่างของเรือแต่ละลำ เพื่อให้เกิดความปลอดภัย สมเด็จพระนางเจ้าพระบรมราชินี ในฐานะ strategist ของทีม ทรงทำหน้าที่ดูทิศทางลม วางแผนแจ้งสมาชิก ก่อนที่ลมจะมาถึงเรือ เพื่อให้ทุกคนในทีมสามารถเคลื่อนย้ายตำแหน่ง ถ่วงน้ำหนักเรือได้ทันเวลา ตามกระแสลมที่พัดผ่านเนื่องจากความแรงของลมและคลื่นในแต่ละระยะไม่เท่ากัน หากทีมใดสามารถมองทิศทางลมได้เร็วและแม่นยำ ก็จะทำให้เรือแล่นไปได้เร็วที่สุด โดยวันนี้ทีมวายุใช้เวลาในการฝึกซ้อมประมาณ สี่ ชั่วโมง จากนั้นเวลา สิบเจ็ดนาฬิกาสี่สิบห้านาที สมเด็จพระนางเจ้าพระบรมราชินี ทรงร่วมพิธีเปิดการแข่งขัน ณ The Ceiling Lounge Tent บริเวณท่าเรือปอโตพอร์ทัล มีนักแข่งเรือใบทั้ง สิบสาม ทีมมาร่วมงาน ด้วยบรรยากาศเรียบง่ายและเป็นกันเอง การแข่งขันรายการนี้จัดโดย Super Series Eventos Desportivos แอล ดี เอ ร่วมกับสโมสรต่างๆ ระหว่างวันที่ ยี่สิบแปด สิงหาคม ถึง หนึ่ง กันยายน สองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ด ผู้สนใจสามารถติดตามรับชมสดได้ ตั้งแต่เวลา สิบแปด นาฬิกาตามเวลาท้องถิ่นของประเทศไทย ทาง ดับเบิลยู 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 ดอท ฟิฟตี้ทู ซูเปอร์ซีรีส์ ดอท คอม โทรทัศน์รวมการเฉพาะกิจแห่งประเทศไทย รายงาน
สมเด็จพระกนิษฐาธิราชเจ้ากรมสมเด็จพระเทพรัตนราชสุดาสยามบรมราชกุมารีทรงปฏิบัติพระราชกรณียกิจต่างๆดังนี้ เวลา เก้านาฬิกาหนึ่งนาทีวันนี้สมเด็จพระกนิษฐาธิราชเจ้ากรมสมเด็จพระเทพรัตนราชสุดาสยามบรมราชกุมารีเสด็จออกณวังสระปทุมพระราชทานพระราชวโรกาสให้นางสาววิลาวัณย์ วณดุรงวันกรรมการและเหรัญญิกมูลนิธิชัยพัฒนานำนายยันยงไทยเจริญรองผู้จัดการใหญ่อาวุโสธนาคารไทยพาณิชย์จำกัดมหาชนและคณะผู้บริหารเฝ้าทูลละอองพระบาททูลเกล้าทูลกระหม่อมถวายเงินสมทบทุนมูลนิธิชัยพัฒนา เวลา สิบเจ็ดนาฬิกาสี่สิบห้านาทีพระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัวทรงพระกรุณาโปรดเกล้าโปรดกระหม่อมให้เสด็จพระราชดำเนินแทนพระองค์ไปยังหอประชุมใหญ่ศูนย์วัฒนธรรมแห่งประเทศไทยทอดพระเนตรการแสดงกาชาดคอนเสิร์ตครั้งที่ ห้าสิบ ปีพุทธศักราช สองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ด ซึ่งกองทัพเรือร่วมกับสภากาชาดไทยจัดขึ้นเพื่อเฉลิมพระเกียรติพระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัวเนื่องในโอกาสพระราชพิธีมหามงคลเฉลิมพระชนมพรรษาหกรอบ ยี่สิบแปด กรกฎาคม สองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ด ถวายพระพรชัยมงคลด้วยใจภักดิ์ด้วยรักจากใจราชนาวีบรรเลงโดยวงซิมโฟนีออเคสตราดุริยางค์ราชนาวีร่วมด้วยศิลปินรับเชิญอาทิรัตเกล้าอมรดิตอธิวราคงมาลัยภาคินคำวิไลศักดิ์และนักร้องประสานเสียงจากกองดุริยางค์กองทัพเรือฐานทัพเรือกรุงเทพบทเพลงที่ใช้ในการแสดงครั้งนี้สื่อความหมายถึงการเทิดพระเกียรติและพระมหากรุณาธิคุณของพระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัวที่ทรงมีต่อประสบนิกรชาวไทยและกองทัพเรือ สำหรับการแสดงกาชาดคอนเสิร์ตเริ่มมีมาตั้งแต่ปี สองพันห้าร้อยสี่ สมเด็จพระนางเจ้าสิริกิติ์พระบรมราชินีนาถพระบรมราชชนนีพันปีหลวงมีพระราชประสงค์ให้กองทัพเรือร่วมกับสภากาชาดไทยจัดให้วงดุริยางค์ราชนาวีบรรเลงเพลงคลาสสิกเพื่อพัฒนาการดนตรีคลาสสิกของไทยให้เทียบเท่านานาอารยประเทศและหาเงินรายได้บำรุงสภากาชาดไทยซึ่งกองทัพเรือได้ดำเนินการตามพระราชประสงค์มาโดยตลอดโดยใช้ชื่อกาชาดคอนเสิร์ตและนำรายได้ทั้งหมดโดยไม่หักค่าใช้จ่ายทูลเกล้าทูลกระหม่อมถวายโดยเสด็จพระราชกุศล บำรุงสภากาชาดไทยเพื่อใช้ในภารกิจให้ความช่วยเหลือประชาชนด้านต่างๆเช่นโครงการช่วยเหลือผู้ประสบภัยพิบัติโครงการมะเร็งเต้านมกิจการอาสายุวกาชาดเพื่อพัฒนาคุณภาพชีวิตศูนย์รับบริจาคอวัยวะต่อชีวิตเพื่อนมนุษย์และโครงการมอบชีวิตใหม่แด่เพื่อนมนุษย์ด้วยการบริจาคเซลล์ต้นกำเนิดเม็ดโลหิต
พระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัวทรงพระกรุณาโปรดเกล้าโปรดกระหม่อมให้องคมนตรีเชิญถุงพระราชทานและเครื่องอุปโภคบริโภคไปมอบแก่ผู้ประสบอุทกภัยที่จังหวัดพะเยาและน่าน ที่จังหวัดพะเยาพระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัวและสมเด็จพระนางเจ้าพระบรมราชินีทรงห่วงใยราษฎรที่ประสบอุทกภัยโอกาสนี้ทรงพระกรุณาโปรดเกล้าโปรดกระหม่อมให้นายนุรักษ์มาประณีตองคมนตรีร่วมกับมูลนิธิราชประชานุเคราะห์ในพระบรมราชูปถัมภ์เชิญถุงพระราชทานและเครื่องอุปโภคบริโภครวม หนึ่งพันสี่ ถุงไปมอบแก่ราษฎรและถวายแด่พระสงฆ์ที่ประสบอุทกภัยในพื้นที่จังหวัดพะเยาที่หอประชุมเทศบาลตำบลเชียงม่วนวัดหลวงและบ้านปงสนุกตำบลเชียงม่วนอำเภอเชียงม่วนเพื่อบรรเทาความเดือดร้อนในเบื้องต้นและเป็นขวัญกำลังใจจังหวัดพะเยามีพื้นที่ประสบอุทกภัย เก้า อำเภอ หกสิบสาม ตำบล ห้าร้อยสี่สิบเก้า หมู่บ้าน ราษฎรเดือดร้อน หนึ่งหมื่นห้าพันหกร้อยสิบเอ็ด ครัวเรือน มีผู้เสียชีวิต สอง คน พื้นที่การเกษตรเสียหาย หกหมื่นสี่ร้อยแปดสิบหก ไร่ ซึ่งจังหวัดพะเยาและหน่วยงานที่เกี่ยวข้องได้เร่งดำเนินการสำรวจและให้ความช่วยเหลือราษฎรจัดหาเครื่องอุปโภคบริโภคที่พักอาศัยชั่วคราวให้แก่ผู้ประสบอุทกภัยเพื่อบรรเทาความเดือดร้อนในเบื้องต้นเพื่อให้ราษฎรสามารถกลับมาใช้ชีวิตได้ตามปกติโดยเร็ว โดยก่อนเริ่มพิธีองคมนตรีได้ประชุมติดตามการแก้ไขสถานการณ์การเกิดอุทกภัยในพื้นที่จังหวัดพะเยาณห้องประชุมเทศบาลตำบลเชียงม่วนเพื่อติดตามมาตรการช่วยเหลือราษฎร ส่วนที่จังหวัดน่านพระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัวทรงพระกรุณาโปรดเกล้าโปรดกระหม่อมให้องคมนตรีร่วมกับมูลนิธิราชประชานุเคราะห์ในพระบรมราชูปถัมภ์เชิญถุงพระราชทานและเครื่องอุปโภคบริโภคไปมอบแก่ราษฎรพร้อมถวายแด่พระสงฆ์และสามเณรที่ประสบอุทกภัยในจังหวัดน่านได้แก่ที่หอประชุมที่ว่าการอำเภอท่าวังผาวัดบ้านศพหนองบ้านราษฎรในพื้นที่ตำบลศรีภูมิและตำบลตาลชุมอำเภอท่าวังผารวม สองพันสาม ถุงโดยองคมนตรีได้เชิญพระราชกระแสทรงห่วงใยของพระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัวและสมเด็จพระนางเจ้าพระบรมราชินีไปกล่าวให้ราษฎรที่ประสบอุทกภัยและเจ้าหน้าที่ได้รับทราบ จังหวัดน่านมีพื้นที่ประสบอุทกภัย สิบสาม อำเภอ เจ็ดสิบเจ็ด ตำบล สี่ร้อยแปดสิบเอ็ด หมู่บ้าน ราษฎรเดือดร้อน สองหมื่นสองพันสี่ร้อยสี่สิบสอง ครัวเรือน มีผู้เสียชีวิต สาม คน พื้นที่การเกษตรเสียหาย สองหมื่นสามพันสามร้อยสี่สิบห้า ไร่ ซึ่งหน่วยงานที่เกี่ยวข้องและจิตอาสาพระราชทานได้ปฏิบัติหน้าที่ให้ความช่วยเหลือประชาชนอย่างรวดเร็ว
องคมนตรีเป็นประธานการประชุมหัวข้อภูมิใจคนไทยถวายงานในหลวงในมหกรรมงานวิจัยแห่งชาติ สองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ด ที่โรงแรมเซ็นทาราแกรนด์และบางกอกคอนเวนชั่นเซ็นเตอร์เซ็นทรัลเวิลด์พลเอกดาว์พงษ์รัตนสุวรรณองคมนตรีเป็นประธานการประชุมหัวข้อภูมิใจคนไทยถวายงานในหลวงในมหกรรมงานวิจัยแห่งชาติ สองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ด ซึ่งสำนักงานการวิจัยแห่งชาติกระทรวงการอุดมศึกษาวิทยาศาสตร์วิจัยและนวัตกรรมร่วมกับหน่วยงานเครือข่ายจัดขึ้นเป็นปีที่ สิบเก้า ภายใต้แนวคิดสานพลังวิจัยขับเคลื่อนเศรษฐกิจและสังคมไทยอย่างยั่งยืนเพื่อเป็นเวทีระดับชาตินำเสนอความก้าวหน้าผลงานวิจัยและนวัตกรรมที่มีศักยภาพพร้อมใช้ประโยชน์และเผยแพร่องค์ความรู้กระจายโอกาสการเข้าถึงฐานข้อมูลความรู้การวิจัยและนวัตกรรมตลอดจนส่งเสริมให้เยาวชนนำงานวิจัยและนวัตกรรมไปใช้ให้เกิดประโยชน์สูงสุดต่อการพัฒนาประเทศทุกมิติเป็นเวทีสำคัญในการแลกเปลี่ยนความรู้ประสบการณ์การดำเนินงานตามแนวพระราชดำริในการสร้างคนและพัฒนาประเทศผ่านกลไกการพัฒนา soft skill ด้วยกระบวนการวิศวกรสังคมอีกนวัตกรรมการศึกษาที่สำคัญในการพัฒนาประเทศอย่างยั่งยืน โดยมีการแสดงปาฐกถาพิเศษอาทิประสบการณ์เมื่อครั้งถวายงานสมเด็จพระเจ้าอยู่หัวรัชกาลที่ เก้า โดยนายสุเมธตันติเวชกุลกรรมการและเลขาธิการมูลนิธิชัยพัฒนา การประกวดวิศวกรสังคมพัฒนาชุมชนดีเด่นนิทรรศการพระบิดาแห่งการวิจัยไทยน้อมรำลึกถึงพระมหากรุณาธิคุณของพระบาทสมเด็จพระมหาภูมิพลอดุลยเดชมหาราชบรมนาถบพิตรนิทรรศการเฉลิมพระเกียรติพระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัว เจ็ดสิบสอง พรรษามหาวชิราลงกรณ์นิทรรศการเจ้าฟ้าศิลปินเฉลิมพระเกียรติสมเด็จพระกนิษฐาธิราชเจ้ากรมสมเด็จพระเทพรัตนราชสุดาสยามบรมราชกุมารีรวมถึงนิทรรศการผลงานวิจัยจากหน่วยงานต่างๆโดยจะจัดไปจนถึงวันที่ สามสิบ สิงหาคมนี้